ครับที่อัญเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับท่านผู้ชมครับ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยณมณฑลท้องสนามหลวง สาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะแป๊บนึง
โอ้โหอย่างงดงามครับพี่น้องครับอ่อนช้อย โอ้โห นี่พี่น้องเลยนะฮะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวานะครับถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะถึง หกสิบแปดนะท่านผู้ชมครับ สวยงามครับขบวนสวยงามมากเลยครับพี่น้องครับบาโบโซลาเสียงแค่เล่าภูมิใจนำเสนอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ยรอยยิ้มพี่น้องเอ้ยฮะรอยยิ้มของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งต่างชาติเห็นแล้วต้องหยุดนะพี่น้องครับหยุดเพื่อจะ เอ่อ ถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะกับรอยยิ้มที่ประเทศไทยหรือว่าขบวนส่งยิ้มให้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตัวนี้คือตัวอย่างเนาะผู้ใดหูแน่ นี่รอยยิ้มของ ฝรั่งนะครับ นี่รอยยิ้มของฝรั่ง นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นรอยยิ้มนะครับ รอยยิ้มที่ฝรั่งมองเห็นนะฮะสนุกสนานนะครับ นี่คือรอยยิ้มของฝรั่งต่างชาติ สวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวยงามนี่ครับรอยยิ้มครับ ที่บาบวกเกินไปก่อนนะฮะ โอ้โห เบื้องจากนะครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะการแต่งกายของ ศิลปะของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ จะมีความสวยงามนะครับ หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อสวยงามดีนะ อ่อนช้อยเป็นระเบียบนะฮะ ฝึกฝนมาอย่างดี ฝั่งตรงข้ามจะมองเห็นฝรั่งพี่น้องเลยนะ ฝรั่งที่จะเตรียมข้ามถนนมาเพื่อชมขบวน นี่รอยยิ้มนะฮะ ว้าว ตอนนี้บาโบอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะฮะท่านผู้ชมครับขบวนจะมุ่งหน้าไปทางท้องสนามหลวงนะฮะท่านผู้ชมวัดพระแก้วนั่นเอง โอ้โหอย่างงดงามครับพี่น้องครับอ่อนช้อย โอ้โหนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นสีสันของ แต่งชุดนะฮะ แบบ การแสดงลิเกครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน วัฒนธรรม คล้ายๆทาง การแสดง เหมือนจะเป็นทาง แขกนะครับพี่น้องครับ ว้าว เป็นสีสันที่หาชมได้ยากทุกท่านเอ๋ยแต่ก็บอกกันเลยว่าจะหาชมบ่ได้นะฮะเพราะว่าประเทศไทย สามร้อยหกสิบห้าวันของเมืองไทยจะมีขบวนนะครับพี่น้องเอ๋ยนะ ขบวนที่แห่หรือว่างานแต่ละงานที่ สลับสับเปลี่ยนเนาะพี่น้องตามเทศกาล มื้อนี้คลิปนี้บาวโบภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นขบวนแห่ที่บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจเลยพี่น้องเอ๋ยโอ้ อันนี้ก็จะเป็นขบวนผีตาโขนนะครับ เอ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผีตาโขน ฝรั่งต่างชาติชอบใจเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้นะฮะ งดงามแห้งพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห รอยยิ้มที่ ได้จากเมืองไทยนะครับ งดงามมากครับงดงามมาก โอ้ สวยงามครับท่านผู้ชมครับบ่าวเองภูมิใจนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่บ่าวเองตื่นตาตื่นใจอีกอึดใจหนึ่งนะขบวนจะเริ่มแห่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบัวเก็บภาพบรรยากาศ
ขอให้เราขึ้นข้างบน มาเรื่อยๆเลยน้องมาเรื่อยๆเลยครับ
อันนี้เป็นคณะผู้แทนนะฮะจากสถานเอกอัครราชทูตนะฮะจาก ประเทศจีนพี่น้องเอ๋ย โอ้ฝรั่งชอบใจโบกไม้โบกมือนะครับ ถัดจากขบวนถัดไปนะก็จะเป็นขบวนของกลุ่มชาติพันธุ์ เคลื่อนขบวนไปทางฝั่งท้องสนามหลวงทางผู้ชมเอ๋ย จากที่ตื่นตาตื่นใจสิ่งที่พลาดบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือขบวน ของการเดินขบวน น่าจะเป็นตำรวจเนาะพี่น้องครับ โอ้ จากสิ่งที่ได้เห็นทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะตื่นตาตื่นใจนะฮะรับชมความสวยงามนะฮะสีสันด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละภาคที่ประเทศไทยนำมา โชว์แล้วก็แห่ มื้อนี้นะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะต่อจากขบวนนี้จะเป็นขบวนของ ตำรวจ ที่เดินขบวนเนาะพี่น้องยาง บอกไว้เลยว่าตื่นตาตื่นใจสวยงาม ฝั่งนี้จะเป็นขบวนเหมือนรูปพญานาคครับพี่น้องครับ สิ่งที่บอกไว้เลยว่าสวยงามอีกหนึ่งรูปแบบฝั่งด้านหน้าเป็นขบวนเหมือนเป็น แห่เป็นเหมือนการบรรเลงดนตรีเหมือนปี่แล้วก็กลองพี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าท่านผู้ชมครับหาชมได้ยากเป็นแท้อย่างแน่นอนมื้อนี้บาโบนำบันทึกภาพ บรรยากาศของ งานนะฮะสุดสวยงามและยิ่งใหญ่ตื่นตาตื่นใจ
都可以给主播贴个小小的，好吧？小心心可以点击一下了。
บริเวณโรงแรมเก้า
นี่เลยครับพี่น้องครับนี่อีกหนึ่งสีสันครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดนะฮะสุดยอดนะครับบาโบเองขนลุกเลยท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ขนลุกขึ้นมาท่านตาเลยนะฮะ โอ้โห นี่เลยครับพี่น้องนะฮะนี่คือ พระเขี้ยวแก้วนะครับที่อัญเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับท่านผู้ชมครับ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยณมณฑลท้องสนามหลวง อ่า สาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะแป๊บนึง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งท้ายขบวนแล้วครับท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนแห่ของกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวบาโบจะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะตอนที่แห่ไปณมณฑลท้องสนามหลวงให้ท่านผู้ชมไปรับชมอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะฮะฝากไว้ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันสำบายดีพี่น้อง